เป็นคนแรกนะคะดำรงตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนเอเธอร์คริสเตียนหรือว่าพรเมตตาคริสเตียนในปัจจุบันนะคะแล้วก็ได้ลงพื้นที่ไปช่วยประสบภัยนะคะที่นากรีดประเทศพม่านะคะและก็ดำเนินโครงการสร้างบ้านให้ผู้ประสบภัยสึนามิที่เกาะคอเขาอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะคะจำนวน 40 หลังคาเรือนแล้วก็ร่วมแสดงในงาน Big Cleaning Day ที่บ้านทับไทยนะคะที่จังหวัดอุบลราชธานีของเรานะคะต่อไปนะคะคนที่ 8 นะคะนายเจคำมรชัยศักดิ์นะคะศิษยาภิบาลคริสตจักรแม่น้ำโขงโพไซนะคะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ค่ะนะคะก็ท่านนี้ก็ได้อุทิศตนนะคะสละเวลาดูแลให้คำปรึกษาให้สมาชิกคริสตจักรแล้วก็ได้ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยสึนามิที่จังหวัดพังงานะคะได้สร้างบ้าน 50 หลังคาเรือนนะคะโดยเป็นหัวหน้าทีมก่อสร้างนะคะตรงนี้แล้วก็ได้ไปช่วยเหลือชาวย่างกุ้งนะคะที่ประเทศพม่าที่ประสบพายุไซโคลนนะคะโดยสร้างบ้านเด็กให้กับผู้ประสบภัยนะคะ และก็ได้ดูแลนะคะได้เตรียมนะคะจัดเตรียมนักเรียนโรงเรียนพรเมตตาคริสเตียนนะคะจำนวน 12 คนนะคะที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศที่สหรัฐอเมริกานะคะตรงนี้ค่ะลำดับต่อไปนะคะนางปิยพรชัยศักดิ์นะคะผู้จัดการโรงเรียนพรเมตตาคริสเตียนนะคะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ นะคะ สำหรับ นางปิยพรนะคะก็จะเป็นผู้ที่สนับสนุนหาทุนนะคะในการทำพันธกิจโรงเรียนพรเมตตาคริสเตียนแล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยสึนามิที่จังหวัดพังงานะคะเป็นผู้อบรมและก็ผู้แปลในโครงการต่างๆของมูลนิธิแล้วก็ของโรงเรียนพรเมตตานะคะแล้วก็ได้เป็น ฝึกอบรมนะคะเตรียมเด็กเพื่อที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมนะคะของชาวต่างประเทศที่ของโรงเรียนพรเมตตาคริสเตียนนะคะที่จะไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกานะคะค่ะในลำดับต่อไปนะคะ คนที่ 10นะคะนางอารยายศบุญนะคะผู้จัดการนะคะกลุ่มเครดิตยูเนียนพรเมตตานะคะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะร่วมช่วยเหลือผู้ประสบภัยสึนามิที่จังหวัดพังงาแล้วก็อุปการะให้ทุนการศึกษานักเรียนแล้วก็นักศึกษาแล้วก็ร่วมกำกับการแสดงใน Big Cleaning Day ที่บ้านทัพไทยนะคะตรงนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ลำดับต่อไปนะคะ นางสาวดอกรักรจนัยนะคะรองผู้อำนวยการฝ่ายประถมศึกษาโรงเรียนพรเมตตาคริสเตียนนะคะ วันนี้มาในชุดสวยมากเลยนะคะ นะคะก็เป็นผู้ร่วมนะคะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอวารินนะคะจังหวัดอุบลราชธานีนะคะแล้วก็เป็นวิทยากรร่วมกับลูกเสือ BTC นะคะ สามัญและก็สำรองสนับสนุนครูและนักเรียนในการนำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการในระดับเครือข่ายระดับเขตแล้วก็ระดับภาคนะคะแล้วก็ระดับ เตรียมระดับที่สูงต่อไปนะคะตรงนี้ นี่ก็คือ ในส่วนของหน่วยงานของมูลนิธิพรเมตตานะคะ การลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของสมาคมผู้นำและบุคลากรคริสเตียนอุบลราชธานีนะคะ คนแรกนะคะก็อีกครั้งหนึ่งนะคะขอเรียนเชิญอาจารย์เจคำมรชัยศักดิ์นะคะกรรมการและเหรัญญิกนะคะสมาคมผู้นำ อุบลราชธานีและบุคลากรคริสเตียนนะคะอันนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญนะคะนายดาวิดโคชเสนนะคะกรรมการสมาคมผู้นำและบุคลากรคริสเตียนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะ นะคะก็ได้ดำเนินโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กนะคะแล้วก็เพื่อให้เด็กได้รับโอกาสการพัฒนานะคะแบบองค์รวมตามชุมชนที่ยากจนนะคะได้มีโครงการช่วยเหลือสงเคราะห์แล้วก็บุคคลกลุ่มบุคคลที่ขาดโอกาสและไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้นะคะอย่างเช่นคนตาบอดคนพิการนะคะในส่วนนี้แล้วก็ได้ดำเนินการสอนหลักจริยธรรม ตามคำสอนในพระคัมภีร์ในเขตพื้นที่ต่างๆเพื่อให้คนในชุมชนได้ดำเนินชีวิตและสร้างสุขให้กับสังคมนะคะคนต่อไปค่ะนางชนนิพาไผ่แก้วนะคะผู้จัดการคริสตจักรไทยมิตรสัมพันธ์นะคะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะค่ะก็ได้มีโอกาสสอนภาษาอังกฤษนะคะให้แก่เด็กและเยาวชนตามชุมชนและก็หมู่บ้านในตำบลธาตุและก็ตำบลคำขวางนะคะเป็นอาสาสมัครนะคะจัดกิจกรรมพิเศษร่วมกับชาวต่างชาตินะคะแล้วก็มีโอกาสแจกถุงยังชีพนะคะตรงนี้ ค่ะนะคะลำดับต่อไปนะคะนายแก้วโทวนังนะคะ กรรมการสมาคมผู้นำและบุคลากรคริสเตียนนะคะจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรข่าวดีอุบลราชธานีนะคะและเลขาธิการสภาคริสตจักรลูเทอแรนในประเทศไทยนะคะก็ได้มีโอกาสไปช่วยผู้ประสบภัยอุทกภัยที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมนะคะช่วงวันที่ 25 ถึง 29 ตุลาคมนะคะตรงนี้นะคะ ค่ะคนสุดท้ายนะคะศาสนาจารย์อุไรนะคะแซ่เหลียงนะคะ ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ก็เป็นเจ้าที่การนะคะคริสตจักรอุบลราชธานีในมูลนิธิคริสเตียนสัมพันธ์ประเทศไทยนะคะก็ได้มีโอกาสนะคะร่วมกับทีมแพทย์จากมาเลเซียนะคะรักษาผู้ป่วยตามหมู่บ้านนะคะได้มีโอกาสแจกยาฟรีนะคะแล้วก็ร่วมกับ ทีมอาสาสมัครจากมาเลเซียแล้วก็ออสเตรเลียนะคะจัดค่ายภาษาอังกฤษตามโรงเรียนต่างๆนะคะแล้วก็ร่วมกับมูลนิธิพระพรไทยขุดบาดาลให้กับพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำฟรีนะคะร่วมกับมูลนิธิดรุณาธรให้ความช่วยเหลือเด็กยากจนและเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วก็ช่วยเหลือเด็กกำพร้าบ้านพระคุณนะคะ ก็
ครับและคนสุดท้ายจริงๆนะครับขาดไม่ได้นะครับนางณัฐยาเสริมทองครับรองผู้อำนวยการฝ่ายมัธยมโรงเรียนพรเมตตาคริสเตียนนะครับขอเสียงปรบมือครับ เป็นประธานในการดำเนินงาน คณะกรรมการแล้วก็นำคณะครูโรงเรียนพรเมตตาคริสเตียนนะครับไปดูงานที่โรงเรียนนานาชาติกรุงเทพนะครับ นำคณะครูนักเรียนนะครับเป็นตัวแทนนะครับระดับสพม.29 นะครับแข่งขันนะครับการกล่าวสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษที่จังหวัดนครราชสีมา นะครับร่วมแจกถุงยางชีพนะครับ ให้การช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับ ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับถ่ายรูป ร่วมกันนะครับเป็น ที่ระลึกนะครับ ครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะนะคะขอเรียนเชิญนะคะ ค่ะเราขอเรียนเชิญท่านบำรุงนะคะแก้วจันดีและประธานคณะกรรมการประสานงานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนนะคะนายกสมาคมผู้บริหารและครูโรงเรียนเอกชนจังหวัดอุบลราชธานีร่วมถ่ายภาพนะคะและก็ ตัวแทนนะคะจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะร่วมถ่ายภาพเป็นเกียรติให้กับ ผู้ได้รับคุณประโยชน์นะคะที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมของเรานะคะ ไปจับตัวแทนที่นี่หรือยัง จับตัวแทน4 คน 4 คนที่เป็น ตัวแทน ค่ะนะคะขอบคุณมากค่ะค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้อำนวย